สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่นะคะ ก็คือวันนี้มาถ่ายข้างนอก แล้วก็คือข้างๆนี่ก็คือมีน้องแมวนอนอยู่เป็นแมวของบ้านป้านะคะ มาเงี้ยวเงี้ยวอาจจะมีแมวเงี้ยวเงี้ยวนิดนึงนะคะเขานอนกันอยู่ โอ้มีกิจกรรม โอ้โห กิจกรรมเยอะเลย เดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะเราเล่นค้างไว้นะคะ ลองในคืนที่สี่ แม่มดกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเล็กๆ อันมืดมิด และได้ยินเสียงน้ำดังมาจากเบื้องหน้า มันคืออะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ คืออะไร อ๋อ เรือเหรอ อ๋อ เรืออันนี้เป็นเรือในตำนานหรือเปล่าไม่รู้ ที่เขาบอกว่าใครที่ได้ขึ้นเรือแล้วมันเป็นแบบ เป็นแม่น้ำที่เป็นเกี่ยวกับอะไรวิญญาณสักอย่างหนึ่งเคยอ่านมาตอนเด็กๆ ที่แบบติดการ์ตูนตำนานกรีกโรมันมากๆ นี่คืออะไรน่ะ มันคือเรือกระจกที่แสนงดงาม ตัวเอกของเราจะใช้มันข้ามแม่น้ำได้นะ เบื้องหน้าคือแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวขวางทางข้างหน้า แม่มดก้าวไปข้างหน้า น้ำเย็นเยือกปกคลุมข้อเท้าของเธอทันใด ไม่ไกลนัก มีเรือแก้วลำหนึ่งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ เสียงกระดิ่งที่แขวนอยู่บนเรือส่งเสียงตามสายลม แม่มดปีนขึ้นไปบนเรือไหลไปตามแม่น้ำที่ส่งเสียงลื่นไหลราวกับเสียงเพลง แรงบันดาลใจครั้งนี้มาจากกระดิ่งรูปเรืออันหนึ่ง มันเป็นของขวัญวันเกิดตอนอายุสิบแปดของฉันเอง และก็เป็นหนึ่งในของขวัญที่ฉันชอบมากที่สุด ฉันไม่เคยเห็นแม่น้ำหรือเรือที่ไหลไปตามน้ำ ครอบครัวของฉันก็เลยให้กระดิ่งลมนี้กับฉันน่ะ ตอนนั้นน่ะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่น้ำท้องฟ้าและหญ้าเป็นยังไง แล้วคุณทำยังไงถึงรู้จักสิ่งเหล่านี้กันน่ะ วิธีทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆของคนตาบอด จะต้องพึ่งพาการสัมผัสเสียงกลิ่นและอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันเอามือจุ่มลงไปในแม่น้ำที่กำลังไหล ความรู้สึกเย็นๆก็คือกระแสน้ำ ฉันสัมผัสรูปทรงของกระดิ่งลมแล้วก็ฟังเสียงที่ไพเราะของมัน ก็จะรู้ว่ามันคือกระดิ่งลม หลังจากสูญเสียการมองเห็น บางคนก็มีการรับรู้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเป็นเหมือนการชดเชย เช่น การได้ยินและประสาทสัมผัสที่ละเอียดมากขึ้นแทนความสามารถในการมองเห็น ตัวอย่างเช่น การชดเชยการสัมผัสที่ใกล้เคียงที่สุดสำหรับพวกเราคืออักษรเบรล อักษรเบรลงั้นเหรอ อืม อักษรเบรลมีรูปร่างลักษณะเป็นจุดนูนบนกระดาษ เมื่อเราสัมผัสปุ่มบนกระดาษด้วยมือก็จะรู้ความหมายของมัน เนื่องจากการใช้อักษรเบรลจนเคยชิน การระบุสิ่งต่างๆด้วยการสัมผัส ทำให้ประสาทสัมผัสของคนตาบอดจึงมีความละเอียดมากกว่าคนทั่วไปนะ ด้วยการสัมผัสและการได้ยิน ฉันสามารถเข้าใจรูปร่างเสียงและอื่นๆของวัตถุบางอย่าง และจินตนาการถึงสิ่งเหล่านั้นในหัวของฉันได้ จะพูดว่าแม้ว่าฉันจะสูญเสียการมองเห็น แต่ฉันก็ยังมีโลกแห่งจินตนาการที่เป็นอิสระอยู่ก็ว่าได้นะ ว้าว ฟังแล้วสุดยอดมากเลยนะ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ฉันทำไม่ได้ คนตาบอดไม่สามารถเข้าใจสิ่งต่างๆ ที่ไม่สามารถสัมผัส ไม่สามารถได้ยินหรือไม่มีกลิ่นได้ ทำให้ไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันเป็นยังไงได้นะ สายรุ้งมีหน้าตาแบบไหน ท้องฟ้านั้นกว้างใหญ่แค่ไหน ดวงดาวส่องแสงบนท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ยังไง หากวันหนึ่งฉันสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง ฉันอยากเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของตัวเองมากเลย น้องน่ารักมากเลยอะ แป๊บนะ เราไม่แน่ใจว่าเราเก็บได้กี่ครั้ง เพราะว่ามันน่าจะประมาณห้าเนี่ยแหละ แต่เราไม่แน่ใจว่าถึงหกไหมอะนะ ในคืนที่ห้า นึกว่าในคืนที่ดาวเต็มฟ้า ในคืนที่ห้าอาจจะเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องก็ว่าได้นะ อ้อ หนังสือ นี่ นี่คืออะไรน่ะ มันเป็นหนังสือเวทมนต์ลึกลับ ยังไงล่ะ แม่มดเดินผ่านโรงเรียนเวทมนต์แห่งหนึ่ง ที่นี่มีนักเวท ที่นี่มีนักเวทน้อยจำนวนมากที่กล้าหาญคล้ายกับเธอ ศาสตราจารย์ของโรงเรียนนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ได้สอนเด็กๆให้อ่านหนังสือเวทมนต์แล้วก็เขียนคาถาเวทมนต์เพื่อปัดเป่า หนังสือและคาถาเหล่านี้ได้ช่วยให้พวกเขามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับจอมปีศาจร้าย ที่มาของแรงบันดาลใจในครั้งนี้ หนังสืออักษรเบรลเล่มหนึ่งคิดถึงมันจัง คิดถึงเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันคิดถึงเพื่อนบางคน ฉันเคยเรียนในโรงเรียนการศึกษาพิเศษ เด็กบางคนที่นั่นก็เหมือนกับฉัน พวกเขาสูญเสียการมองเห็นตั้งแต่อายุน้อย ครูที่นั่นน่ะ บอกเราว่าความรู้สามารถทำลายความกลัวต่อโลกที่ไม่มีใครรู้จักได้ ที่นั่นน่ะ สอนอะไรบ้างงั้นเหรอ ก็เหมือนกับคนทั่วไปวรรณคดีคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาอื่นๆ แต่นอกเหนือจากนั้นเรายังมีหลักสูตรพิเศษบางอย่างอีกด้วย ตัวอย่างเช่น <coughs> การใช้ไม้เท้าคลำทาง ที่ฉันเคยพูดถึงเพื่อฝึกทิศทางและการเคลื่อนไหว การทำความเข้าใจและก็การตีความสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด ในโรงเรียนสำหรับคนตาบอด การฝึกฝนของเด็กๆสามารถ การฝึกความสามารถของเด็กๆเพื่อให้ใช้ชีวิตตามลำพังได้เป็นสิ่งสำคัญมาก ดังนั้นหลักสูตรต่างๆจึงสามารถนำมาใช้งานจริงๆได้ ฉันเรียนอักษรเบรลมาจากที่นั่นนั่นแหละ หนังสืออักษรเบรลที่เอามาจากโรงเรียนเล่มนี้เป็นนิยายที่ฉันชอบมาก พวกคุณน่ะเขียนอักษรเบรลกันยังไง พวกเรามีปากกา กระดาษ กระดานสำหรับอักษรเบรล เวลาเขียนเราจะใช้ปากกาอักษรเบรลและเจาะจุดบนกระดาษอักษรเบรลน่ะ แม้ว่าขั้นตอนการเรียนจะค่อนข้างซับซ้อน แต่ฉันก็ยังรู้สึกขอบคุณที่มีอักษรเบรลอยู่นะ ตราบใดที่ยังมีอิสระในการเรียนรู้ แม้ว่าดวง แม้ว่าดวงตาจะมืดมน <coughs> แต่หัวใจและโลกใบนี้ยังคงเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น แสดงว่าครบทุกอันแล้วถ้างั้นน่ะ ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างฉัน วันนี้เป็นคืนที่หกแล้ว เรื่องราวควรจะจบลงได้แล้วล่ะ แสดงว่าเรามีถึงพอดีสินะเนี่ย ยังนึกว่าจะทำไม่ทันซะอีก มันมีเขาแหลมๆ ว่ากันว่ามีรูปร่างที่งดงามมาก มันมาจากท้องฟ้าแต่ท้องฟ้ามีหน้าตายังไงกัน อะ มันเป็นดวงดาวที่ถูกจุดประกายสว่างไสว แต่ว่า ทำไมเหรอ ตอนจบของเรื่องฉันยังสับสน แม่มดและคู่หูเดินทางมาถึงอาณาจักรแห่งแสงดาว พวกเขาได้จุดประกายที่สว่างที่สุดในใจกลางอาณาจักรแห่งแสงดาว ตั้งแต่นั้นมาความมืดได้ถูกขับไล่อาณาจักรก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พ่อแม่บอกฉันว่าดวงดาวนั้นน่ะเปล่งแสงจางๆเหมือนกับฉัน พวกเขาจึงซื้อเทียนเล่มนี้ให้กับฉัน แต่ท้องฟ้าแสงดาวจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะ <coughs> ฉันขอพรกับดวงดาวแต่ฉันไม่เคยเห็นมัน ฉันสัมผัสปลายเทียนดวงดาวนั้นได้ แต่ฉันรู้ว่าดวงดาวจริงๆน่ะไม่ใช่แบบนี้หรอกนะ บางครั้งฉันก็นึกถึงประโยคที่ว่าฤดูใบไม้ผลิช่างงดงามแต่ฉันกลับมองไม่เห็น คุณเคยตากแดดไหมแอสเทรีย แน่นอนอยู่แล้ว บางครั้งฉันก็ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะกับครอบครัว แต่พอนั่งได้สักพักก็รู้สึกอุ่นๆ พวกเขาบอกว่าเป็นเพราะแสงแดด ความอบอุ่นของแสงแดดที่กระทบใบหน้าหรือความอบอุ่นของพื้นผิวหลอดไฟสามารถมอบความอุ่นๆให้กับผู้คนทำให้เมล็ดพืชงอกงาม หรือบางที คุณอาจจะจับมือของฉันก็ได้นะ ว่าไงนะ หากต้องอธิบายแล้วก็แสงสว่างคือความอบอุ่นความหวัง ก็เหมือนกับที่คุณกำลังสัมผัสอยู่ตอนนี้ไง ความอบอุ่นจากฝ่ามือของฉัน ฝ่ามือของฉัน เพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณก็เหมือนกับแสงอาทิตย์ที่ให้พลังงานแก่เมล็ดพืช ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ แม่มดจุดประกายดวงดาวที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรแห่งแสงดาว เธอและเหล่าเพื่อนได้จับมือกันมองดูความมืดมิดที่จางหายไป ต้อนรับแสงอรุณอันงดงามที่กำลังจะมาถึง และเมื่อรุ่งอรุณเช้าเมื่อรุ่งเช้ามาถึง พวกเขาก็พบว่าร่างกายของพวกเขานั้นก็เต็มไปด้วยแสงแห่งดาว แม้ว่าเบื้องหน้าของเธอจะยังมีความมืดอยู่ แต่เธอก็ไม่กลัวที่จะก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่รู้จักอีกต่อไป เพราะเธอมีแผนที่เวทมนต์ไม้กายสิทธิ์หมาน้อยนักรบรวมถึงสหายรอบตัวเธอ หนทางข้างหน้าอาจจะยาวไกล แต่เธอก็รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเริ่มต้นเส้นทางครั้งใหม่ น่าจะจบแล้วมั้ง จบแล้วแหละ อืม อันนี้เป็นกิจกรรมการกุศลนะคะทุกคน อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมของ Astria นั่นเอง ไว้คราวหน้าถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่นะคะ เราก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง sn_esuen ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายจ้า